วัสดีครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัย คุณบุ้ง ทะลุวังนะครับคุณเนติพรก็ตอนนี้ก็อยู่ในคุกแล้วก็อดอาหารประท้วงในกระบวนการยุติธรรมก็ประท้วงมา วันที่เจ็ดเข้าวันที่แปดนะครับ ตอนนี้ร่างกายเธอก็ทรุดโทรมมากๆเลย ทีเดียวครับมันทรมานนะการอดอาหารเนี่ย แล้ว เธอก็ได้ทำพินัยกรรมไว้แล้ว หลายคนก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับบางคนก็ไปด้อยค่าเธอแล้วก็ ไปเห็นการอดอาหารของเธอเป็นเรื่องสนุก แต่สำหรับผมนะครับ ก็เห็นใจนะแล้วก็ มันก็เป็นแนวทางเป็นอุดมการณ์ของแต่ละคนนะก็ถือว่าเธอเป็นคนที่กล้า เราเป็นคนที่ มีจิตใจที่แน่วแน่ จริงๆการอดอาหารนั้นนะครับถ้าอดอาหารอย่างเดียวยังจิบน้ำกินน้ำก็จะอยู่ได้ เป็นเดือนนะ แต่ถ้าอดทั้งอาหารอดทั้งน้ำ ประมาณสัปดาห์เนี่ย ก็ตายก็เสียชีวิต เราคิดดูเลยครับ ตอนที่เราไม่ได้กินอะไรเลยเราแค่หิวเท่านั้นนะนะ หิว ไม่มีเงินกินข้าว หรือหิว เพราะว่ายัง เดินทาง กำลังเดินทางอยู่ ไม่ได้แวะไหนหิวแค่หิวแค่นั้นนะนะ ผิดเวลาไปไม่กี่ชั่วโมงนี่เราก็จะทรมานมากๆเลย แต่นี่ อดอาหารนะครับ มันจะทรมานขนาดไหน ผมก็ไม่รู้ว่าจะเธอทำไม่รู้ว่าเธอทำไปเพื่ออะไรเพราะว่าการอดอาหารประท้วงนั้นไม่เคยสำเร็จไม่เคยได้ผลเลยนะ ตั้งแต่ผมจำความได้ในเรื่องของการเมือง ก็มีร้อย ร้อยตรีฉลาด ฉลาดวรฉัตร ที่อดอาหารประท้วง ในยุคนั้นประท้วงเผด็จการ ท่านเป็นสสนะสสจังหวัดตราด แล้วที่โด่งดังก็คือพลตรีจำลองศรีเมืองครับ แล้วก็อดอาหารเหมือนกัน แล้วเป็นยังไงครับพอตอนบั้นปลายชีวิตพออายุมากขึ้น ตั้งแต่ผลจากการอดอาหารใน ช่วงนั้นนะนะ มันทำให้มีผลถึงตอนแก่ ที่ดูว่าร่างกายเราเวลาเรา อดอาหาร ไม่ได้กินอาหาร แต่ มันก็ต้องมีการเผาผลาญออกมา มันก็เอา แรกๆก็ไม่มีปัญหาอะไรเอา สิ่งที่ยังมีอยู่ในร่างกายค่อยๆดูดซับไปเรื่อยๆพอหลังๆมันไม่มีอะไรจะดูดซับแล้วมันก็จะเล่นเกี่ยวกับเนื้อหนังมังสา ของเรา มันก็จะผอม น้ำหนักจะลดไปเยอะมาก สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าอดไปนานๆมันเนื้อตัวแขนขามันก็จะรีบถ้ายังไม่ตายนะถ้าเรากินน้ำด้วยนะ กินน้ำ แต่ถ้าเราไม่กินน้ำด้วยสุดท้ายก็ช็อกหมดสติ ถึงขั้นตายไปเลย ทีเดียวครับ จริงๆแล้วกรณีที่คุณบุ้งติดคุกนั้นแค่หนึ่งหนึ่งเดือนเองนะ ในการที่ไปทำความวุ่นวาย ที่ศาลน่ะ แต่ก็มีคดีอื่นๆอีกเยอะแยะแต่คุณบุ้งก็ถอนประกันทุกคดีเลยผมก็เลยไม่เข้าใจว่า ทำไปเพื่ออะไรมีจุดประสงค์มีแนวทางอย่างไรมีใครสนับสนุนเธอไหม หลายคนก็บอกว่าพรรคก้าวไกล เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของกลุ่มของเธอ ก็ไม่เห็นมีสสพรรคก้าวไกลคนไหนก็ไม่เห็นหัวหน้าพรรค คุณชัยธวัฒน์ ก็ไม่เห็นคุณพิธาออกมาพูด ถึงเรื่องของบุ้งทะลุวังและของเด็กๆพวกนี้เลยไม่มีใครพูดเงียบสนิทเลย มันก็ คนละกลุ่มคนละพวกกันไปเลยทีเดียว แล้ว กลุ่ม คนเหล่านี้ทำเพื่ออะไรครับ ทยอยติดคุกไปทีละคนสองคนคนสองคน แล้วผม ก็อยากจะทราบความรู้สึกของคุณพ่อของเธอนะครับคุณบุ้งเนี่ย ซึ่งท่านเป็นผู้พิพากษานะ และท่านจะอยู่ในสังคมผู้พิพากษาอย่างไร จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เกี่ยวกันนะนะเพราะว่าลูกก็บรรลุนิติภาวะแล้วก็เหมือนกับคนละคนแล้วครับ แต่ตอนหลังนี้บุ้งก็มาพูด ว่าเธอโตมาในกระบวนการยุติธรรม เธอวิ่งเล่นอยู่ในศาลนี่แหละตอนเด็กๆ เธอเห็นความไม่ยุติธรรมมาตลอด เธอต้องการจะเรียกร้อง กระบวนการยุติธรรม ก็ไม่รู้จะทำยังไงเธอก็ยังไม่ได้ประกาศอะไรเลยว่าให้ ไอ้คนที่ติดคุกอยู่ ได้รับการประกันตัว ให้คนที่คิดติดคุกอยู่ได้รับการนิรโทษกรรมก็ยังไม่ได้พูดอะไรเลย จริงๆแล้วแนวทางการประท้วงแนวทางการเคลื่อนไหวของเธอนั้น ก็มันก็สามารถทำได้ แต่ระยะหลังเนี่ยคือเมื่อมั่นใจในตัวเองสูงแล้วเกิดเกิด การใช้ความรุนแรงใช้ถ้อยคำซึ่ง แบบ ไม่เหมาะสม ด่าผู้ใหญ่ด่าคนนู้นด่าคนนี้ บุกไปนู่นบุกไปนี่ กระแสก็เลยตีกลับแทนที่จะสนับสนุน เพราะว่าคนไทยนั้นไม่ชอบ ความก้าวร้าว คนไทยส่วนใหญ่ของประเทศนะ เขาก็จะค่อยถอยถอยถอยไปพอไม่มีมวลชนสนับสนุนมันก็ไปต่อไม่ได้การอดอาหารการประท้วงการทำอะไรก็ตามการเคลื่อนไหวทางการเมือง ถ้าเกิดว่ามีคนเห็นด้วย มีคนร่วม เป็นหมื่นเป็นแสนมันก็จะประสบความสำเร็จ แต่นี่ความเคลื่อนไหวของเธอแต่ละครั้งมีคนร่วมหลักสิบ มันก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลงอะไรไม่สามารถจะไปต่อรองอะไรกับผู้มีอำนาจได้ นะครับผมนั่นก็เป็นสิ่งที่ พวกเราก็ต้องจับตาดูจับตามอง กันอีกทีเพราะตอนนี้ม็อบต่างๆมันก็เริ่มถดถอยกันไปแล้วแล้วมันก็จะเจอของปลอมเยอะมากกว่าของจริง การเคลื่อนไหวต่างๆในสังคม พวกซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งหลาย มันก็ส่อแววว่า เป็นของปลอมมากกว่าของจริง เพราะฉะนั้น ก็ต้องเฝ้าจับตาดูในอนาคตของคุณบุ้ง ทะลุวังและของเด็กๆกลุ่มนี้ ว่า จะไปในทิศทาง ใด ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่างไรก็ตามเราจะประท้วงเราจะทำกิจกรรมอะไรถ้าเกิดว่าคนเขาไม่เดือดร้อน ไม่ได้ไปกระทบอะไรมากมาย ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ตราบใดที่ล้ำเส้นไปเมื่อไหร่ มันก็จะโดน ความผิดโดนกฎหมายลงโทษ ก็ ดูกันต่อไป ก็แล้วกันครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมมีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุม ของผมครับ คือหนังสือผมครับคาถาตำราพลิกชีวิตครับ หนังสือเล่มนี้ ราคาสองร้อยเก้าสิบบาท เป็นหนังสือที่รวบรวมเรื่องราวสายมูเตลูไว้ มีองค์เทพ ต่างๆที่สำคัญสำคัญ อยู่ในหนังสือเล่มนี้ เงินเข้ากองทุนอิสรพลนะครับดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัด ติดต่อมาได้สามช่องทางครับทาง เฟซบุ๊ก ดร.กิจพลเดชวิสัยทางไลน์แล้วก็ทางโทรศัพท์ เบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน และมีพระนางพญาสยามครับซึ่ง ผมกับอาจารย์จ้ำศรีบุรพาเป็นผู้สร้าง ปลุกเสกสามวาระครับวัดราชบุรณะวัดนางพญาวัด ราชมณฑป พุทธคุณก็คือเสริมสร้างบารมีของผู้ที่นำไปบูชา ราคาสองร้อยเก้าสิบบาทเช่นกัน เงินเข้ากองทุนอิสรพลเช่นกัน ครับ สุดท้าย ก็อยากจะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่า ชีวิตมัน ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับตราบใดที่เรา ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง เราก็ควรจะใช้ ความสำเร็จชื่อเสียงนั้นทำคุณงามความดี ทำเรื่องราวดีๆให้กับสังคมกับชาติบ้านเมือง อย่าเอาความสำเร็จเอาชื่อเสียง ไปทำร้ายใคร อย่าหลงระเริง อย่าคิดว่าตัวเองแน่อย่าคิดว่าตัวเองดัง มีดังได้มันก็ดับได้ นะครับผม อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องครับดู โฆษณาท้ายคลิปด้วยแล้วก็ช่วยสั่งซื้อของผมด้วยนะครับเพื่อจะ สนับสนุนคนบ้านๆที่ทำผลิตภัณฑ์ต่างๆแล้วก็สนับสนุนช่องกริชโพสต์ Channel ด้วย ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามคลิปนี้จนจบ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับได้ ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับ ได้ชีวิตชีวิตชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิทธิ์ชีวิตกลับได้